วันนี้มีอีกหลายเพลงเอ้ยมีอีกหลายเพลงนะเยอะ งงนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้นะครับมีการแข่งขันอะไรเกิดขึ้นครับในคืนนี้ รู้ไหม มีใครดูเดอะสตาร์หกไหมครับ วันนี้นะฮะจะสังเกตเห็นนะว่าแฟนๆ แฟนคลับของรุจนะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยจำนวนลดลงนิดหนึ่งนะฮะ สังเกตไหมครับ ลดลงนะฮะเพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขากลับไปไม่ทัน ไปดูที่มูนสตาร์ไม่ทันนะครับเพราะว่า แอบปันใจเชียร์คนอื่นอยู่แป๊บหนึ่ง นะครับไม่เป็นไรนะฮะเราเราก็เต็มที่นะครับเราเต็มที่นะครับไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วถ้าไม่ลืมกันเราก็โอเค <laughs> ก็โอเคนะอ่ะใครอยากได้บ้าง งั้นถามก่อน มีใครอ่ะยังยังไม่มีแฟนบ้างครับ จริงเหรอ ยังไม่มีแฟนเหรอชื่ออะไรครับ อะไรนะ เดี๋ยวสิเอาเอาลองไมค์จ่อก่อนให้พูด น้องจิ๊บค่ะมีแฟนหรือยังครับ อายุเท่าไหร่ครับ สิบห้าอย่าเพิ่งมีแฟนเลยครับ นะเร็วไปนิดนึงนะอ่ะถ้างั้นเรามีเพลงให้สำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับมา อ่ะเดี๋ยวแจกก่อนแล้วกัน ตะกี้ให้คำถามนะ ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแล้วผ่านไป หัวใจนี้ ใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครแต่สุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจอ่ะห้ามเลยเส้นเข้ามาไม่ดีนะ อ่าเอามาฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม มาร้องดังๆเลย มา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  อยากกลายเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ว่าไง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  จริงหรือเปล่าเนี่ยบางคนมีลูกมีหลานแล้วนะบอกว่าไม่มีแฟน อาจจะเคยเสียใจมามากมายแต่ว่าฉันนั้นยังไม่ท้อใจ พร้อมจะรัก ใจเย็นใจเย็นอย่าต้องมานะ สิ่งที่ฉันพูดไปกับสิ่งที่ฉันทำ จริงใจทุกครั้งแต่ว่าฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวังใครร้องได้เดี๋ยวส่งให้เลยอ่ะ ขอ เป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย ฉันให้เธอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจ จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ว่าไงว่าไง
คนไม่มีแฟน
ต้องมีของล่อจริงๆจะร้องได้นะ น้องๆระวังข้างหน้าด้วยนะครับเพราะว่าข้างหน้าเด็กเยอะนะฮะยังไงอย่าดันเข้ามานะครับเพราะว่าน้องๆจะบาดเจ็บได้นะครับ มาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ร้องเป็นหรือเปล่า ใครร้องเป็นบ้าง เอา one two three มาฉันเหมือนคนโชคร้าย
ที่โดนสาปไว้
ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย คำนั้นด้านนี้ ช่วยฉันให้เธอรักเสียทีพร้อมกันอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ว่าไงครับ
คนไม่มีแฟน
จริงๆแอบในใจกันนะ ขอบคุณมากครับผม ให้อย่าดันเข้ามาครับน้องๆ ระวังนะระวังเพราะว่าข้างหน้ามีเด็กๆเยอะนะครับถ้าหากว่าดันเข้ามาเดี๋ยว เจ็บตัวนะครับ